สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะพบกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูสนุกเกอร์ Six Red World Championship 2023 เราก็มาชมเกมของแจ็คสระบุรีนะคะ พบกับโรเบิร์ตมิลกินชาวอังกฤษ ในคลิปนะคะแจ็คสระบุรีก็นำไป 1-0 เฟรมค่ะ ขณะนี้นะคะเป็นเฟรมที่ 2 และเป็นช่วงปลายเฟรมนะคะ โรเบิร์ตนำอยู่ 35 แจ็คสระบุรี 22 นะคะ ถ้าตบดำตัวนี้ลงได้ค่ะเพื่อนๆก็จะเสมอกันนะคะ ไป deuce เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไปชิงดำกันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปชมกันนะคะว่าแจ็คสระบุรีจะตบดำตัวนี้ลงได้ไหมคะ ก็เป็นความยอดเยี่ยมนะคะ ตีเสมอได้ค่ะทุกคน ต่อไปเป็นลูกชิงดำนะคะ คือคำว่าชิงดำสำหรับสนุกเกอร์แอดได้ยินมานะคะ แต่ไม่ค่อยจะเจอในเกมสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ชมสนุกเกอร์กันใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่มาวันนี้ค่ะ ระดับโลกนะคะ เขาเล่นชิงดำกันเป็นยังไงนะคะ นี่คือเรียกว่าชิงดำใช่ไหมคะ คะแนนเสมอกันแบบนี้ถ้าใครพลาดใช่ไหมคะ ก็คือจบ เราก็ไปชมกันค่ะว่าสุดท้ายนี้เฟรมนี้จะเป็นของใคร
หายากแล้วมาอยู่ในห้องเดียวกันกับกล้องนะครับ ดีเลย์หายไปยังครับ ขอทราบหน่อยครับ
โอ้ยนิดเดียวนะคะ ลูกนี้ของแจ็คสระบุรีค่ะ คิวของโรเบิร์ตลูกแบบนี้จะเล่นได้ไหมคะผู้บรรยายบอกว่าตบขวาก็ได้นะคะทุกคน แต่เขาจะเล่นยังไงไปชมกัน ก็ยังกันไว้อยู่นะคะ คิวของแจ็คลูกนี้ก็ว่ายากอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะทำได้ไหมคะ ไปนู่นแล้วค่ะ
ไม่ดีโดนวางไป
ไม่ได้อยู่นะคะ ติดขอบนะคะ ไม่ง่ายนะคะ ลูกนี้โรเบิร์ต ไหลไปค่ะ แล้ว ลงไหม จอด <laughs> แบตหมด แจ็คสระบุรีจัดการตบลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ยอดเยี่ยมมาก เรียบร้อยโรงเรียนแจ็คสระบุรีนะคะ ก็เอาชนะไปในเฟรมที่ 2 ค่ะ ขึ้นนำ2-0 เฟรมค่ะแมตช์นี้นะคะ จบเกมก็เป็นแจ็คสระบุรีเอาชนะไป 5-0 เฟรมนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเอาละครับ เดชวัฒน์พุ่มแจ้งแจ็คสระบุรี